The One Camp ไม่ให้ The Two Camp อันนี้ตั้งใจแวะมาดูกันนะครับ วันนี้อยู่ นครนายก ชื่ออะไรนะ
The One Camp
The One Camp ไม่ให้ The Two Camp เรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง อันนี้ตั้งใจแวะมาดูกันนะครับ นี่คือบรรยากาศลานกางเต็นท์ ใกล้ๆทางเข้านะครับ นี่เรากำลังเดินเข้าไปดูข้างใน โอ้ลานเขาใหญ่ หลายโซน วันนี้เป็นวัน เสาร์ที่ 17 สิงหา 64 แต่ละโซนราคาแตกต่างกัน ริมน้ำ หัวละ300ฮะ
หัวละ200 แต่ว่าบวกเพิ่ม 300
อ๋อหัวละ 200แต่บวกเพิ่ม300ต่อเต็นท์ใช่ไหม
ใช่
ไม่ให้ต่อหัว ขั้นต่ำทุกโซนก็คือ200
ใช่
ต่อหัว อันนี้ริมลำธาร
หมายถึงตอนนี้ตอนสายๆตอนเวลานี้เนี่ย ร่ม
เสื้อได้มาจากไหนสวยๆ
เขาให้มา
ใคร
คนข้างบ้าน
ไม่ชวนคนข้างบ้านมาด้วย อันนี้ใครเนี่ย อ๊อดอ๊อดออนทัวร์
คนข้างบ้าน
คนข้างบ้านเหรอ เช่าหลังเท่าไหร่นะ500
มีนะไม่เสียตังค์เพิ่ม
เราก็มาดูกันแค่นี้แหละกลับดีกว่า มันไอ้นี่อยู่ต้อง มันโฟกัสมาที่ผมนะ ป่ะกลับ
เริ่มเข้ามาแล้ว
ทางเข้าทางออก
แสดงว่าอาจจะแน่นก็ได้พี่เพราะว่าเที่ยงเนาะ
สวย
เขาใช้แค่เที่ยง ก็เพิ่งจะเริ่มเข้า